พี่น้องที่เคารพครับข่าวทะลุไมค์เช้านี้ ผมขึ้นหัวอย่างนี้พาดหัวอย่างนี้ พระราชบัญญัตินิรโทษ สุดซอย แผนทักษิณกลับนายก ส่วนลึกในหัวใจของคนคนนี้เขาต้องการกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งหนึ่ง จะเห็นได้ว่าเข้าไปในทำเนียบแล้วแอบเข้าไปวันเสาร์ ไปนั่งคุยกับ นายกรัฐมนตรีอินเดีย เป็นที่ขำขัน เขาหัวเราะกันทั้งโลก นายกอินเดียกลับไปคนก็ถามว่าคุณคุยกับใครอ่ะ สื่อต่างประเทศลงข่าวนี้กันสนั่นหวั่นไหวถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ เพราะ คนที่นั่งคุยกับนายกอินเดีย ก็คือผู้ต้องหาคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ เป็นนักโทษสุดซอย แล้ว กำลังจะทำพระราชบัญญัติสุดซอยนิรโทษกรรม ไอ้คนที่หมิ่นพระบรมเดชานุภาพทั้งหมดทั้งประเทศทั้งมวลทั้งหลาย ถามว่ามันยุติธรรมแล้วเหรอ มันเหมาะสมแล้วเหรอ มันควรแล้วเหรอ ผมไม่รู้เขาคิดยังไงแต่ ผมก็ต้องคิดตามภาษาผมว่า เมื่อ มีนิรโทษกรรม ออกกฎหมายล้างมลทิน ตัวของ ชายคนนั้นก็บริสุทธิ์ยุติธรรมขาวผ่องเป็นยองใหญ่ สามารถจะลงสมัครสสได้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ที่จะถึงนี้ ผมว่าเขาตั้งใจอย่างนั้นใครจะคิดยังไงไม่รู้แต่ผมคิดของผมอย่างเนี้ย การที่เอาพระราชบัญญัติเกี่ยวกับเรื่อง casino เข้ามา Entertainment Complex เข้ามาเนี่ย เขาตั้งใจ จะเอาเข้า ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย แต่มันไม่สำเร็จมันไม่สำเร็จเพราะพลังประชาชนไม่ยอม ทั่วทุกสารทิศทั่วทุกกลุ่มก้อน มากมายกายกองเขาไม่ยอมให้ย่ำยีข่มขืนกระทำชำเราประเทศไทย โดยเอา ไอ้กิจการที่ผิดหลักพระพุทธศาสนาและผิดหลักศาสนาทุกศาสนา จนทำให้รัฐบาลถอย ไม่ใช่หมกเม็ดหรอกมันแพ้ มันเริ่มแพ้ และการถอยครั้งนี้ไม่ได้ถอยเลยนะ เขาอ้างว่า เอาไว้ก่อน ยังไม่ถอนจากสภา ยังไม่ถอนจากสภาเอาไว้เปิดประชุมคราวหน้า เพราะกำลังจะปิดสมัยประชุมในวันสองวันนี้ ฉะนั้น นี่คือเรื่องหมกเม็ด ที่ไม่ให้ประชาชนรู้ จึงนำพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมสุดซอยเนี่ยเข้าไปแทรกในวาระการประชุม เพื่อหวังจะให้หลายคนเนี่ยพ้นผิด พ้นผิด แล้วก็ขาวผ่องเป็นยองใย วันนี้วันพฤหัสที่สิบ เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบ แปดครับพี่น้องทั้งหลาย บุรวีนั่งจุ่มปุ๊กอยู่ตรงนี้ นั่งจุ่มปุ๊กอยู่นี้ คือเขา ไอ้พวกเราเนี่ยเราโดนหลอก โดนหลอกให้ไปเล่นเรื่อง ซัดเรื่อง casino กับรัฐบาลชุดนี้ แล้ว จริงๆแล้วเนี่ยมันหมกเม็ดเรื่องของพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมสุดซอยเข้าไป ซึ่งไอ้พระราชบัญญัตินิรโทษกรรมสุดซอยเนี่ย มันเป็นเรื่องสำคัญเป็นร้อยๆเท่า เพราะมันเกี่ยวกับสถาบันของบ้านเมืองไง มันต้องการจะฟอกขาวทักษิณ ให้ขาวผ่องเป็นยองใย ทั้งๆที่ประวัติมีการทุจริตโกงชาติเผาบ้านเผาเมืองไม่มีใครผิดจับใครไม่ได้สักคน ส่วนนางสาวปูยิ่งลักษณ์ จะได้กลับเมืองไทยอย่างเท่ๆหรือเปล่าก็ตามกันดู นะแล้ว เขาก็ว่ากันว่าพูดกันว่าลือกันว่า ทักษิณ จะกลับมาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง หลายคนฟังบุรวีบอกเฮ้ยบุรวี เฮ้ยชิบหายแน่ ชิบหายแน่อย่างงี้มันชิบหายแน่ ถ้าเอากันอย่างนี้ชิบหายจริงๆกูไม่รู้ว่าชิบหายยังไงอ้วไม่รู้ อ้วไม่รู้ แต่ดูวันนี้ ดูวันนี้ สภาแต่เมื่อวานเนี่ย สภาแต่เมื่อวานเนี่ย พระราชบัญญัติสี่ฉบับที่เสนอเข้าสภา มีร่างพระราชบัญญัติ สร้างเสริมสังคมสันติสุข นี่รับลงพลางร่างบัญญัติเสริมสร้างสังคมสันติสุขร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมแก่บุคคลที่ได้กระทำความผิด อันมาจากเหตุการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองซึ่งเสนอโดยนายชัยธวัฒน์ตุลาธนอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลกับคณะเป็นผู้เสนอคือพรรคก้าวไกลเสนอแล้วก็ลงชื่อโดยพรรคประชาชนคือพรรคก้าวไกล อีกร่างหนึ่งก็คือร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ประชาประชาชนพศ โดยนางสาวภูนสุขภูนสุขเจริญกับประชาชน ทุกผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งประมาณ สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม คนเป็นผู้เสนอนี่เป็นพระราชบัญญัติสายประชาชนครับ พระราชบัญญัติสองพระราชบัญญัติเนี่ย เอาเอาสองพระราชบัญญัตินะพระราชบัญญัติอื่นไม่เกี่ยว ไอ้สองพระราชบัญญัติเนี่ยมันแตกต่างกันในสาระสำคัญครับพี่น้องทั้งหลาย สาระสำคัญเป็นยังไง เพราะร่างของพรรคก้าวไกลเนี่ย แม้ ไม่เขียนให้ชัดว่า ให้มีการนิรโทษกรรม คดีหนึ่งหนึ่งสอง นะเท่ากับร่างของภาคประชาชนที่เขียนไว้ชัดเจน นะเขียนไว้ชัดเจน สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม คนเนี่ย ที่เซ็นในร่าง ของฉบับประชาชนนี่เขียนชัดเจน โดยร่างของพรรคก้าวไกลไม่ได้เขียนชัดเจนเขียนไว้กว้างๆว่าไงครับว่าให้คณะกรรมการวินิจฉัยชี้ขาดการกระทำความผิด เพื่อการนิรโทษกรรมเก้าคน ซึ่งประธานรัฐสภาเป็นผู้แต่งตั้งพิจารณาจะนิรโทษ คดีไหนบ้าง อันเนี้ยเขาบอกมันเข้าข่าย เข้าข่ายให้ใช้เสรีภาพในการแสดงออก หรือมีมูลเหตุจูงใจทางการเมือง เมื่อไม่ได้เขียนห้ามว่าไม่ให้นิรโทษกรรมคดีหนึ่งหนึ่งสอง ย่อมทำให้ถูกตีความได้ว่า เป็นช่องให้นิรโทษกรรมคดีหนึ่งหนึ่งสองได้ด้วย นี่ ในในในทางของพรรค ก้าวไกลหรือพรรคประชาชน ส่วนร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมของพรรครวมไทยสร้างชาติ กับสสปรีดาบุญเพลิง นะ เวลานี้สสบัญชีรายชื่อ พรรคกล้าธรรมเขาก็มีหลักการสำคัญ บอกว่าไม่ให้เสนอ ไม่ให้นิรโทษกรรมคดีหนึ่งหนึ่งสอง สำหรับช่วงเวลาเริ่มต้นที่จะให้นิรโทษกรรม ส่วนใหญ่ก็คล้ายกันก็คือให้มีผลบังคับ ตั้งแต่การชุมนุมของพันธมิตรของเสื้อเหลือง ตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ไปยัน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึงวันที่กฎหมายมีผลบังคับใช้ หรือช่วงที่เสนอร่างกฎหมายเข้าสภา คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะทำให้ครอบคลุมไปถึงคดีความทั้งความผิดความอาญาความแพ่ง ที่เกิดจากการชุมนุมทางการเมืองของกลุ่มต่างๆทั้งพันธมิตรเสื้อเหลืองนนปช นปชหรือว่าอะไรกกปสนกหวีดกลุ่มม็อบสามนิ้ว ที่ไม่ได้โดนคดีหนึ่งหนึ่งสองจะได้รับนิรโทษกรรมอันนี้เห็นด้วย เห็นด้วยใครที่ไม่โดนคดีหนึ่งหนึ่งสอง เชิญเลยครับถ้าเป็นคดีการเมืองผมไม่ขวาง ผมไม่ขวางถ้าไม่ใช่คดีหนึ่งหนึ่งสอง แต่ถ้าเป็นคดีหนึ่งหนึ่งสอง เพราะกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย เป็นกฎหมายที่มีไว้เพื่อปกป้อง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อันนี้สำคัญ แก้ไขไม่ได้และไม่ยอมให้ใครแก้ไขไม่ยอมนิรโทษกรรมคนที่โดนคดีพวกนี้ ส่วนคดีการเมืองอื่น ยกไปเลยนิรโทษกรรมไปเลย คือเวลานี้บ้านเมืองเราพี่น้องทั้งหลาย เราดันมีไอ้ผู้นำที่มี โง่เขลาเมาปัญญาไง นะ ไม่มีความละอายเลยทุกวันนี้ วันหนึ่งพูดอย่างอีกวันพูดอย่างน้ำกลิ้งบนใบบอน มากอกสามตะกร้าปลาไม่ถูก ไม่มีกาละเทศะอะไรเลย ไม่มีความสามารถในการบริหารประเทศ แถมยังเป็นผู้ที่จะนำประเทศชาติ ไปสู่วิกฤต ไปสู่หายนะ ผู้คนในบ้านเมืองนั้นๆก็ต้องประสบกับปัญหาประสบกับความวิบัติเยอะแยะมากมายก่ายกอง นะ การอยู่การกินเนี่ยลำบากลำบนมากการค้าการขายลำบากลำบนมาก คือถ้าหากประชาชนไม่สามารถกำจัดผู้นำเลว ให้พ้นจากอำนาจบ้าได้เนี่ย ผม ยืนยัน ชัดเจนเลยว่าบ้านเมือง ของเราเนี่ย จะดำดิ่งไปสู่ความหายนะในอนาคต เราต้องตัดสินใจ จะเลือกผู้นำทางการเมืองทั้งทีจะต้องตัดสินใจ จะต้องใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ให้มันถูกต้องไม่ใช่เลือกแต่เพียงหน้าตา หลายคนพูดกับบุญรวีว่าเราอยากมี ผู้นำอย่างสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีแห่งประเทศจีน ผมก็เลยอยากจะตอบกลับพี่น้องทั้งหลายได้ว่า ทุกท่านที่เป็นประชาชนคนไทยหกสิบกว่าล้านคน ท่านทำตัวเป็นสีจิ้นผิงได้ วิธีกำจัดนักการเมืองทุจริตก็คือทำให้ไม่หายใจ อย่างที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้บอกไว้ แต่ในเมืองไทยถึงไม่ต้องขึ้นถึงขั้นนั้นหรอก ไม่ต้องถึงขั้นนั้น ขอให้จิตวิญญาณของคนไทยหกสิบล้านคนเป็นสีจิ้นผิง นะเพราะชอบความซื่อสัตย์สุจริตเที่ยงตรง วิธีกำจัดนักการเมืองพวกนี้ไม่ต้องทำให้หายใจไม่ได้หรอก ไม่ต้องทำให้หยุดหายใจ แต่ ทำให้สอบตกจากการเป็นสส จากการเป็นนักการเมืองไม่ว่าระดับอบต ระดับอบจหรือระดับเทศบาล ท่านต้องตัดใจ ตัดใจประหารชีวิตนักการเมืองพวกนี้ ประหารชีวิตจากอาชีพนักการเมืองที่เข้ามาแทะมาเล็มมาทรยศต่อบ้านเมืองมาทุจริตต่อบ้านเมือง ฉะนั้นท่านสวมวิญญาณของสีจิ้นผิงได้เลย ทุกคนสวมวิญญาณของท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้เลย นะ อย่าไปเชื่อไอ้คำพูดลมๆแรงๆเพ้อเจ้อ มากอกสามตะกร้าปลาไม่ถูก สัญญาจะแจกนู่นแจกนี่สารพัด โดยไม่คำนึงถึงความจริงที่มันจะเกิดขึ้น ไม่คำนึงถึงสภาพความเป็นไปของบ้านเมืองว่าเวลานี้เราอยู่ยังไง นะไม่เคยเข้าใจประชาชนไม่เคยเข้าใจประเทศชาติ นะ จนทำให้พวกเราไม่มีเงินจะใช้ แต่มันก็พยายามควักตรงนู้นเอาตรงนี้มาแจกกำลังจะล้วงไปที่ทองหลวงตามหาบัวกำลังจะล้วงไปที่เงิน สำรองประเทศ นะถ้ามันล้วงได้เมื่อไหร่เนี่ย ไม่ชิบหายเลยไม่ชิบหายวันนี้จะชิบหายวันไหน เพราะอะไรครับ เพราะเราหลงเชื่อลมปากไอ้พวกนี้ นะถ้าเราหยุดหลงเชื่อเพราะประวัติศาสตร์มันบอกมาแล้วเคยทำมาแล้วให้โอกาสมาแล้ว ไม่ใช่เราไม่ให้โอกาสเราเคยให้โอกาสมาแล้ว แล้วคุณจะไปเชื่ออะไรกับพวกนี้ เราต้องทำหัวใจให้เราเด็ด ทำหัวใจให้เราเด็ดเดี่ยว มั่นตรง มั่นคง โดยยึดท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิง เป็นหลัก ในความซื่อสัตย์สุจริต ในความซื่อสัตย์สุจริต นี่คือเรื่องที่ผมอยากจะแนะนำพี่น้องทั้งหลาย แล้วในอนาคต ถ้าเราได้นักการเมืองที่ซื่อสัตย์สุจริต ไม่คดโกง ไม่ต้องมาซื้อเสียงไม่ต้องมาลงทุน ใครที่ซื้อเสียงท่านตัดใจเลย จะรับเงินไม่รับเงินท่านไม่ต้องไปสนใจ เอาเป็นว่ากูไม่เลือกมึง เพื่อดัดสันดาน นี่แหละ ท่านสวมหัวใจของสีจิ้นผิงแล้ว คือที่จริงแล้วเนี่ยนะ คนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย ผมบอกให้ท่านตั้งสติให้ดีก่อนจะเข้าคูหา วันนี้ยังไม่มีการเลือกตั้ง แต่ผมพูดไว้ตรงนี้ก่อน เพื่อให้ท่านติดตามให้ท่านคิด ให้ท่านตั้งสติ ให้ท่านสะสม ความทุกข์ ท่านไม่ได้สะสมไม่มีสิทธิ์สะสมความสุขแต่สะสมความทุกข์ให้มากให้มากให้มากจนมันระเบิด จนมันระเบิดแล้วจะรู้กำพืชของไอ้คนพวกนี้ ว่ามันทำเพื่อตัวเองหรือทำเพื่อชาติบ้านเมือง นะ ฉะนั้นคนที่ทุกข์ เพราะคุณไปเลือกผู้นำผิด ประเทศไทยคุณไปเลือกนางสาวแพทองธารชินวัตร หรือในสหรัฐอเมริกาที่เดินขบวนกันในเวลานี้มากมายก่ายกอง เพราะคุณไปเลือกประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ โทษใครไม่ได้ ต้องโทษตัวเอง นะจะไปโทษใครล่ะครับ จะไปโทษใครก็คุณไปเลือกเขาเองอะ ให้เป็นผู้นำสูงสุด เลือกเด็กเมื่อวานซืนให้เป็นผู้นำสูงสุด เลือกไอ้บ้าให้มันเป็นผู้นำอเมริกา นะ แล้วถามว่าเราตัดสินใจอย่างนี้ได้ยังไง หรืออาจจะหลงผิดไปชั่วคราว ฉะนั้นผมมาพูดล่วงหน้าหลายเดือนหลายปีเนี่ยเพราะปีเจ็ดสิบจะเลือกตั้ง อาจจะก่อนก็ได้ แต่จำเป็นต้องเตือนสติพี่น้องตรงนี้ให้เข้าใจ ว่าการที่เราได้นักการเมืองที่อ่อนประสบการณ์ ในการบริหารประเทศเนี่ย มันทำให้บ้านเมืองวิบัติบรรลัยชิบหายวายวอด ถ้าเราได้การเมืองนักการเมืองที่ ที่ไร้ซึ่งความคิดความอ่านไร้อนาคตหรือว่าไร้วิสัยทัศน์ นะ ความคิดตื้นเขิน เห็นแก่ได้เห็นแก่ตัว โง่เขลาเบาปัญญา แต่กลับดันทุรังหลงเชื่อว่าตัวเองเนี่ย ทำเพื่อผลประโยชน์ของบ้านเมืองของตัวเอง ไปหลง หลงผิด ที่จริงคุณทำเพื่อประโยชน์ของส่วนตัวทั้งนั้น จะให้ผมแยกแยะให้ฟังไหม ว่ามีอะไรบ้าง คุณไม่ได้คิดถึงความวิบัติชิบหายที่จะเกิดกับประเทศของคุณ ไม่ว่าในประเทศไทยหรือในสหรัฐอเมริกาที่กำลังประท้วงกำลังออกมาโวยวายกันตอนนี้ นี่คือสาเหตุหนึ่งที่จะทำให้บ้านเมืองแหลกลาน นี่คือสาเหตุหนึ่งที่จะทำให้บ้านเมืองเข้าไปสู่สงครามโลกได้ ฉะนั้นการที่ประเทศไหน มีผู้นำทางการเมืองที่ชั่วช้าสามานสารเลว ท่านต้องตั้งสติ ท่านต้องตั้งสติ ท่านต้องรับผิดชอบ จะมาหลีกลี่หนีความผิดชอบมาด่านักการเมืองอย่างเดียวไม่ได้ต้องโทษตัวเองด้วย เพราะคุณเป็นคนเลือกเขามา คุณเป็นคนเลือกเขามาคุณต้องโทษตัวเอง ฉะนั้นวันนี้ ถ้าเรา เข้าใจ อุดมการณ์อุดมคติของผู้นำแห่งประเทศจีนว่าเขาเป็นคนซื่อสัตย์สุจริต แล้วก็ปีที่แล้วยิงเป้ามาสองแสนกว่าคน ปีนี้ ก็จะเจออีกเยอะ จากชเวโกโกจากเมียวดีในเมียนมาเอากลับไปเวลานี้ไม่หายใจทั้งหมดแล้ว ไม่หายใจทั้งหมดแล้วครับ นี่คือเรื่องราว ที่มันเกิดขึ้นในประเทศจีนซึ่งเขาเด็ดขาด ในประเทศไทยเนี่ยมันไม่มีกฎหมายอย่างนี้ไง วิธีการ ก็คือต้องโทษที่ตัวเราเอง สีจิ้นผิงบอกว่าคนทุจริตต้องทำให้ไม่หายใจ เราไม่ต้องทำอย่างนั้น แต่โทษประหารชีวิตมันมีในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ โทษจำคุกสิบห้าปีถึงสามสิบปีมันมี มันเป็นภัยต่อคนโกงไงมันถึงอยากแก้รัฐธรรมนูญ เมื่อมันมีโทษเหล่านี้ อีกโทษหนึ่งซึ่งเป็นโทษที่ใหญ่มาก คือโทษที่ประชาชนจะลงโทษไอ้พวกนี้ นั่นก็คือนำ ทำจิตวิญญาณของท่านให้แข็งแกร่ง เหมือนกับตัวอย่างที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้นั่นก็คือท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ที่ผมออกมาชมออกมาเชียร์เพราะท่านทำจริง และเป็นตัวอย่างที่ดีกับประเทศต่างๆในการปราบคอร์รัปชัน วิธีการก็อย่างที่บอก มาต้นรายการ บอกกับท่านให้ชัดเจน ใครจะรับเงินไม่รับเงินไม่ต้องมาสนใจแต่อุดมการณ์เรามั่นคง เราต้องการจะปราบไอ้คนพวกนี้ ก็โดยทำให้มันไม่มีที่ยืนในสังคม ทำให้มันไม่มีที่ยืนในรัฐสภา นี่คือวิธีการที่ประชาชนจะทำได้ ฉะนั้น ผมบอกแล้วยังไงว่าเราต้องโทษตัวเราเองด้วยอย่าไปโทษนักการเมืองอย่างเดียว เพราะพวกมันกิเลสกิเลสหนาปัญญา ปัญญานิ่ม กิเลสหนาปัญญานิ่มมันเอาแต่ผลประโยชน์เอาแต่ผลประโยชน์มันมัวเมากิเลสตัณหามันไม่สนใจอะไรใครมันไม่รู้ชอบมันไม่รู้ผิดมันไม่รู้ถูก ไม่รู้สี่รู้แปด กูจะเอาอย่างเดียวกูอยากจะเป็นนู่นกูอยากจะเป็นนี่กูต้องการเงินตรงนี้กูอยากจะตั้ง casino กูจะทำนู่นทำนี่นี่คือการมัวเมากิเลสไม่รู้สี่รู้แปดไง แต่ประชาชนรู้สี่รู้แปด แปดบวกสี่ก็สิบสองเรารู้แต่พวกมันไม่รู้ มันไม่รู้ ฉะนั้นเราสะสมพลังของเราไว้ สะสมพลังของเราไว้เอาไว้ใช้ในวันเลือกตั้งถ้ามีการเลือกตั้ง แต่ถ้าไม่มีการเลือกตั้ง รถถังออกมาก็ <laughs> ตัวใครตัวมันก็แล้วกันเว้ย <laughs> ตัวใครตัวมันก็แล้วกันเว้ยตอนนี้ มันบ่แน่ดอกนาย บุญรวีพูดไว้อย่างนี้ มันบ่แน่ดอกนายเพราะเขาทนไม่ไหวแล้ว นะ วงการทหาร กองทัพบก หลายหน่วยงานเนี่ยเขาไม่ให้ความสนใจกับรัฐบาลชุดนี้เลยผมจะบอกความลับให้ รัฐบาลสั่งได้หรือเปล่าไม่รู้ นะ กองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศเขาไม่ให้ความสนใจ นะถ้าเขาให้เกียรติ เขาจะเอาพ่อชื่อพ่อของนายกรัฐมนตรีไปใส่ไว้ทำไมว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติ เข้าไปใส่ไว้ในรายงานของกอรมนกอรมนซึ่งประกอบด้วยทหารบกทหารเรือทหารอากาศพลเรือนตำรวจ เขากล้าใส่อย่างนั้นก็คือเขาดับเครื่องชนคุณแล้ว คุณแพทองธาร เขาดับเครื่องชนคุณ ทหารดับเครื่องชนแพทองธารดับเครื่องชนทักษิณชินวัตรแล้ว แล้วคุณจะว่าอย่างไรเมื่อเขาไม่กลัวคุณ สิ่งที่มันจะเกิดเขาไม่สนใจหรอก คุณจะไปแก้ไขพรบกลาโหมคุณจะทำนู่นทำนี่ นะแต่ถึงจุดจุดนั้นมันเคยถึงจุดจุดนี้มาหลายครั้งแล้ว และมันกำลังจะถึงจุดจุดนี้อีกเมื่อไหร่ก็ได้ผมบอกกับท่านอย่างตรงไปตรงมา นี่คือข่าวทะลุไมค์ที่ออกมาทะลุทะลวงวันนี้ครับ สินค้าตัวนี้ ผมทำมาสิบปี ได้มาจากสหรัฐอเมริกาเพราะทดลองก่อนด้วยตัวเองมาประมาณสองปี ผมบอกเฮ้ยมันใช้ได้มันเป็นความคิดมันเป็นผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดและอีกหลายสิบมหาลัยเช่นมหาลัยทูเลนเบเลอร์ดุกแคลิฟอร์เนียหรืออะไรแห่ง ผลการวิจัยเขาบอกว่าเบต้ากลูแคนคือสารสกัดจากยีสต์ หลายตัวครับ แต่ที่ดีที่สุดคือยีสต์ขนมปัง ปลอดภัยสะอาด ก็สั่งเข้ามา ผสมวิตามิน และคิวเทน ได้ขออนุญาตจากอย.เรียบร้อยขออนุญาตโฆษณาด้วย ในใบอนุญาตโฆษณาก็คือเขาบอกว่าเบต้าวันเพราะมันชื่อเบต้าวันจดทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในนามเบต้าวัน ผสมวิตามินคิวเทน และเบต้ากลูแคน จนกระทั่งนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ของไทยหลายคนครับ เขายืนยันชัดเจนว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีคือเบต้ากลูแคน นะถึงขนาดดีที่สุดในโลกผมไม่ได้คุยเอง คนคุยเรื่องนี้คือศาสตราจารย์ดรนายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขนักวิจัยดีเด่นครับ นี่อ่านดูสิครับตำราเล่มนี้เบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ แค่นี้ผมจะไปคู่ไปไปไปพูดอะไรมาก ไม่ต้องไปโฆษณาอะไรแล้วมันเป็นผลงานวิชาการของมหาลัยฮาร์วาร์ดอันดับหนึ่งของโลก นะนี่ตำราเล่มนี้ผมก็ซื้อมาจากศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาลัย นะเพื่อให้ท่านเห็นศักยภาพทางวิชาการ ส่วนเราจะโฆษณาก็ต้องขออนุญาตให้ถูกต้องตามกฎหมายไทยคืออย.ต้องมีต้องมีใบอนุญาตโฆษณาซึ่งมีพร้อมไม่ต้องห่วงแล้วครับ เรามีพร้อม นะทำทุกอย่างให้มันถูกต้องตามทำนองครองธรรมตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวดครับนั่นก็คือเบต้าวัน นะหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างข้างล่างนี่นะข้างล่างนี่ นะท่านจดไปสองหมายเลขท่านท่านสอบถามรายละเอียดได้ฝ่ายการตลาดฝ่ายการตลาดเขานะเขาจะบอกรายละเอียดของ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้ท่านได้รับรู้รับทราบครับ